ก็เขาถือว่าน้ำนี่ศักดิ์สิทธิ์ไง ใครเป็นโรคกลากเกลื้อนผิวหนังหาย แล้วน้ำมันอุ่นโยม อุ่นตลอดมาเป็นพันๆปีแล้ว ไหลมาจากนรกสองขุม
ตโปทารามหรือบ่อน้ำร้อนโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพราหมณ์ ที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า 2,000 ปี ตโปทารามเป็นที่อาบน้ำสาธารณะของวรรณะต่างๆวิธีการอาบน้ำจะแบ่งเป็นชั้นๆตามวรรณะสูงต่ำเชื่อกันว่าการอาบน้ำณตโปทารามแห่งนี้จะสามารถชำระบาปและรักษาโรคได้นั่นเอง
อาบกันในห้องเนี้ย แล้วก็
มันเป็นห้องสี่เหลี่ยมเนาะ
ห้องสี่เหลี่ยมแล้วเขาจะอาบรวมกัน
แล้วก็ แล้วน้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างใช่ไหมคะ
น้ำไหลลงไป ให้พวกจันทานได้อาบต่อ
จันทาน จันทานได้อาบต่อ
ใช่ตรงเนี้ย
ค่ะ
จะเป็นน้ำมาจากข้างล่างแล้วก็ไหลผ่านนรกสองขุม
น้ำสะอาดที่สุดแล้ว อ๋อ
ครับ
ผ่านจากนรกสองขุมนะคะแล้วก็ไหลลงไปเป็นชั้นๆให้จันทาน
เป็นชั้นๆเป็น step ชั้นๆครับ
ค่ะซึ่งเป็นน้ำที่ดำมากเมื่อกี้ที่เราดูนะ
เป็นน้ำที่ดำเพราะน้ำแร่ธาตุ จากใต้พิภพผ่านนรกสองขุมครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ชาวอินดูเชื่อว่า ธารน้ำอุ่นนี้ไหลมาจากเขาเวภาระบรรพต ซึ่งไหลมาจากพรหมโลกผ่านแม่น้ำสรัสวดีเป็นน้ำที่ล้างบาปได้พระนามสรัสวดี คือพระนามของพระแม่สรัสวดีเทพแห่งวิทยาการ ผู้เป็นพระมเหสีของพระนารายณ์ ที่ตโปทานเราจะเห็นได้ว่าการแบ่งชนชั้นวรรณะของชาวอินเดียยังมีอยู่ในปัจจุบัน คนวรรณะพราหมณ์และแพศย์ ดื่มน้ำอาบน้ำและซักผ้าบนอาคารชั้นสูงสุดแล้วไหลลงมาให้วรรณะศูทรใช้ต่อ จากนั้น
อันนี้เป็นวรรณะที่
จึงไหลลงมาชั้นล่างสุดถึงระดับจัณฑาล คนอินดูยังคงยอมรับวัฒนธรรมและกฎเกณฑ์นี้ได้อย่างเป็นปกติอยู่ ตโปทะหรือตโปทาเป็นแหล่งน้ำร้อนที่เชื่อกันว่าไหลผ่านมาจากภูเขาธารน้ำร้อน ผู้คนแต่ละวรรณะต่างก็อาบกันตามฐานะพราหมณ์อาบอยู่ชั้นบนกษัตริย์อาบอยู่ชั้นรองลงมาแพศย์อาบในอีกชั้นและศูทรอาบอีกชั้นหนึ่ง ส่วนพวกจัณฑาลอาบอยู่ชั้นต่ำ
เขามาตรงนี้ฮะน้ำจะอุ่น คนชั้นพราหมณ์ สูตรจะอยู่ตรงนี้กษัตริย์ตรงนู้นฮะอีกที่หนึ่งอันนี้ step ที่สอง อันน้ำตรงนี้ก็จะไหลลงไปให้คนชั้นจันทรานเนี่ยข้างล่างที่ ข้างล่างสุดนะฮะได้อาบต่อจากเขาเหล่านี้ชำระล้างแล้ว ตรงข้างล่างนั้น
อันนี้เป็นวรรณพราหมณ์
วรรณพราหมณ์
แพทย์สูตรนะคะ
แพทย์สูตรจะอยู่ที่เดียวกันใช่
อยู่ที่เดียวกันเป็นวรรณะที่สูงสุดแล้วเนาะพี่นะ
สูงสุดแล้วในอินเดีย
สถานที่ที่ชาวอินเดียจากทั่วทั้งประเทศต้องเดินทางมาที่นี่ การที่จะไปอาบน้ำที่ตโปทาราม ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้อาบ เพราะต้องต่อคิวยาว บางคนเดินทางไกลมาแรมปีมารอที่จะอาบน้ำ ซึ่ง1 ปีเขาจะเดินทางมาอาบน้ำเพียง1 ครั้ง หรือไม่ก็ 3-4 เดือนครั้งสำหรับคนที่มีฐานะดีหน่อย
นี่นะคะ การแยกวรรณะนะคะ ข้างบนสุดจะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ ไล่ระดับลงมานะคะ เศรษฐี อันนี้จันทานนะคะ น้ำจะดำมากค่ะ มีขยะด้วยแต่เขาก็ใช้กันอาบน้ำซักผ้ากันตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขามารออาบน้ำกัน อันนี้เป็นจันทานต่ำสุดเลยนะคะ ดูน้ำเขาไหลมาดำปีเลยค่ะ แต่เขาก็ใช้กันนะคะ
ตโปทารามสถานที่อาบน้ำชำระบาปของชาวอินเดีย ไม่ใช่น้ำธรรมดาแต่เป็นน้ำอุ่นน้ำแร่จากธรรมชาติ น้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่พุ่งขึ้นมาจากดิน ด้านในนั้นจะเป็นชั้นสูงต้องเดินขึ้นบันไดเพื่อเข้าชมตโปทานคือบ่อน้ำพุร้อนที่มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลอยู่ติดกับวัดเวรุวัน
แยกวรรณะหนึ่งนะคะ ที่สูงกว่าจันทานนะคะ
เป็นที่สงน้ำของพระสงฆ์ในสมัยนั้น ที่ตโปทานนี้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยข้อหนึ่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่จะมาอาบน้ำซึ่งมีเป็นจำนวนมากคือพระภิกษุที่จะสรงน้ำที่นี่ได้ต้องเว้นทุกๆ15 วันมิฉะนั้นต้องอาบัติปาจิตตียกเว้นภิกษุผู้อาพาธภิกษุผู้ทำนวกรรม ภิกษุผู้เดินทางไกลหรือในคราวที่อากาศร้อนจัด
ก็เขาถือว่าน้ำนี่ศักดิ์สิทธิ์ไง ใครเป็นโรคกลากเกลื้อนผิวหนังหาย แล้วน้ำมันอุ่นโยม อุ่นตลอดมาเป็นพันๆปีแล้ว ไหลมาจากนรกสองขุม
ทั้งนี้เนื่องจากพระองค์ทรงทราบว่า พระเจ้าพิมพิสารเสด็จกลับวังไม่ทัน เพราะรอคอยให้พระภิกษุซึ่งมีจำนวนมากส่งน้ำให้เสร็จเสียก่อนจนมืดค่ำและประตูวังปิด ภายหลัง พระมหากัจจยนะหรือพระสังฆจายทรงทูลขอให้ยกเลิกสิกขาบทนี้ เพราะในที่ที่พระมหากัจจยนะอยู่นั้นจำเป็นต้องอาบน้ำทุกวันเนื่องจากเป็นเมืองร้อน พระองค์จึงยกเลิกสิกขาบทนี้ไป ปัจจุบันชื่อตโปทานในสมัยพุทธกาลได้เปลี่ยนเป็นรัศมีนารยันเทมเพิล เป็นวัดอินดูที่มีชาวอินดูมาจาริกแสวงบุญจำนวนมากแห่งหนึ่งของอินเดีย
ชั้นนี้เป็นชั้นที่สูงที่สุดแล้วนะคะ แพทย์สูตรพราหมณ์ก็จะมาอาบกันแถวนี้นะคะ เป็นชั้นที่สูงสุด แล้วเขาก็จะลงน้ำก็จะไหลลงไปข้างล่าง
พวกจันทานอาบอยู่ชั้นต่ำที่สุด น้ำที่ไหลผ่านมาทั้งสี่ด่านผ่านการอาบน้ำของวรรณะต่างๆแม้จะมีสีดำออกคล้ำ
อันนี้คือวรรณการอาบน้ำของเขานะคะของประเทศอินเดีย
แต่ทว่าพวกเขาก็ยังคงอาบน้ำอย่างไม่รังเกียจ
บนเขาก็จะไปอาบน้ำไปแต่งตัวกันข้างบนนะคะ พราหมณ์แพทย์สูตรนะคะ ส่วนน้ำที่ไหลลงไปก็จะเป็นของเหล่าจันทานนะคะ อาบน้ำ น้ำจะดำมากเลย
ในสมัยพุทธกาล อินเดียได้แบ่งชนชั้นเป็นวรรณะต่างๆสี่วรรณะดังที่แสดงไว้ในอัมพัทธสูตรทีฆนิกายศรีรขันธวรรคความว่าวรรณะสี่เหล่านี้คือกษัตริย์พราหมณ์เวสสุ บรรดาวรรณะสี่เหล่านี้สามวรรณะคือ กษัตริย์เวสสุเป็นคนบำเรอของพราหมณ์พวกเดียวโดยแท้ สมัยนั้นพราหมณ์ถือว่าตนเองเหนือกว่าวรรณะอื่นเพราะเชื่อว่าเกิดจากที่สูงกว่าดังที่แสดงไว้ในอรรถกถาอัมพัทธสูตรทีฆนิกายศรีรคันธวรรคเล่มที่1ภาคที่1หน้า550อัมพัทธมานพมีความเชื่อว่า พวกพราหมณ์เกิดจากปากของพรหมพวกกษัตริย์เกิดจากอกพวกแพทย์เกิดจากศิลปะวิทยาการตลอดจนหลักศีลธรรมจรรยาต่างๆกษัตริย์มีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองจึงมักจะเป็นนักรบ แพทย์มีหน้าที่ในการทำมาค้าขาย ส่วนพวกสูตรมีหน้าที่ทำงานหนักเป็นกรรมกรเป็นคนงาน ยังมีอีกพวกหนึ่ง ที่เกิดจากการแต่งงานนอกวรรณะเช่นกษัตริย์แต่งงานกับสูตร ก็เรียกว่าจันทานเป็นต้น แม้ว่าปัจจุบันความเชื่อเรื่องวรรณะจะไม่รุนแรงเหมือนในอดีตแต่ทว่าอินเดียก็ยังไม่ยอมยกเลิกระบบวรรณะ บางแห่งยังมีการยึดถืออย่างเข้มงวดในพิธีกรรมบางอย่างมีแต่พราหมณ์เท่านั้นที่ประกอบพิธีได้ แม้แต่การอาบน้ำที่ตโปทาราม ก็ยังมีการแบ่งวรรณะกันอย่างชัดเจน
ขึ้นมาเตรียมมาอาบน้ำกัน อันนี้เราเพิ่งเข้าไปมานะคะ ข้างบนนี้จะมีประตูให้เหล่าวันณะที่สูงกว่าให้ขึ้นไปนะคะ พระรามนะคะกอดกัน กับหนุมานนะคะ แล้วก็ยังมีกันอยู่